นี่พี่น้อง
ยิ้วของหมูไก่
หิวมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพราะหิวแฮงเทิงอยากเข้าห้องน้ำ บอกว่าลุงยางมาเลย คุณแม่ลำไยคะจอดให้หน่อยค่ะ เพราะว่าตอนนี้หิวมาก คุณแม่ก็เลยบอกว่าปิดไฟฉายก่อนมันเลี่ยมตา และอีกสองโลแล้วก็ลงเขาแล้ว คุณแม่ว่า หิวเนาะนอนกับบ่เป็นนอนเลี้ยวลูกเลี้ยวลูกทั้งนั่งทั้งลูกทั้งนั่ง
ผู้ใดที่ลงไปเรียนหนังสือธรรมศาสตร์ บอกให้จอดโรงเรียนธรรมศาสตร์
อ๋อ
ฉันก็เลยบอกว่านั่งบ่ได้บอกกับเธอดิฉันบอกโทรศัพท์ฉันมาสิ
อีหมูมันซื้อ
ทักหาครูเอกับมิดซีรีส์ทั้งไปสิรับเขาเฝ้าพระอินทร์เบิ่งทรง
บางครั้งก็นอนตื่นไปเจอไปเตียนลงธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์อันนี้ก็บอกโทรศัพท์
จอดจอดจริงๆมันถึงโดดเร็วรถเขาเสียก็เลยบอกเขาเข้ามา
รถอีกคันหนึ่งเสียว่าอยู่จนว่าสิแจ้งแล้วรถเราทันได้ฮอดไสอยู่
งวดใดยังได้แม่กับกูรถอาเปิดเงย
อืม ถ้าแม่นแท้แล้วรถอั่น
ฉันนอนแล้วฉันกินไหนวะ
รถคันหนึ่งนี่พังก็เลยไปจอดท่ากัน
ถ่ายอะไรไปส่งด้วย
ซ่อมช่วย ผลสุดท้ายบ่เป็นตาคือ ก็เลยได้มาก่อน
แต่คือก็เลยพาลูกมาก่อน
ซุยหยังน้อบัดนี้ มีแต่แนวอยากอยากเดะบัดนี้ เลิศ
กินคัก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
อยากอาบน้ำบักคักเลย
นอนดีปะยัง
ตอนนี้อยากอาบน้ำเลย
หัวตกหมอนเพื่อหลับเลย
หัวตกหมอนหลับบ่มีหยังหันหน้ามาสวยๆก่อนนะ
ฉันมาลงกันฉันลามาแล้ว เขาจอดจากเซเว่นฉันก็มาลูกค่ะฉัน
หันหน้ามาสวยๆก่อน
จอดค่ะจอดสามเทือบุก
มันบอก แม่ อันนี้ครับ
จอดอยู่แต่ว่าบ่รู้เมียเพราะตอนนี้หิวแรงก็เลยแบบว่าย่างมาหาเราเดะนี่ย่างมาหาคุณ
เห็นอยู่ค่ะ
เด้
ปีนกับโก้กับโกยอยู่ค่ะ
ย่างมาปีนมาเลย อันนั้นอยู่ไสวะต่อคือมันแซ่บๆอันดำๆแหม
ไม่ยัง
อันที่มื้อนั้นที่ว่ามีมันมีสองตอนเด้อนั่นแหม อันใด ฮะ
จำบ่ได้
เอา
อีหยังอันดำดำ
เอาที่เรากินมื้ออั่น
งดได้กินค่ะ
มื้ออั่น นี่สร้างวีรกรรมมันแหม มื้อกินอยู่มื้อซุมนี้ขึ้นนั่งปีเทิงอู่น่ะ มันคล้ายๆเผือกรึหยังสักอย่างนี่แหละ
ว่ากินใส่ก่อนดีกว่า
เจ้าอีหอดไปนี่
ได้เข้า
ฮอดจั่งใดฮอดก็ลงเขา
รอท่านเด็ก
อีกสี่พันโลพู้น
เออ
กินใส่กรอกกับมาม่าดีกว่า
ว่าหันหอดสระบุรีอยู่
ไม่ได้ฮอดไหนเลยค่ะครึ่งทางเองมั้ง
ใส่กรอกกับมาใหม่อยู่แล้วไปใส่
เห็นหยังก็อยาก
อยากกินแม่
ไข่ตุ๋น
มาน่าจะอยู่บ้านโบราณ
นี่คืออาหารหลักของ ของลูกลูกก็คือมาม่าเท่านั้น เราสิกินข้าวทุกคาบบ่ได้เพราะว่ามันลงทุกปั๊มเสียเหลือเกิน ต้องกินมาม่าผู้ละกล่องเท่านั้น เออ แม่นออกแล้วก็บ่เหลือเพราะติดลบ เพราะ เพราะเบิกตลอด
เบิกทุกวี
เออ เบิกจนร่อย
เบิกจะวิ่ง
อืม กินอย่างนี้เนาะพี่น้องเอ้ย หิวแรง อาหารเซนี่ มีแต่เดิมเดิมนี่ล่ะเนาะ
กินอิหยังได้อีก
จักจักสิกินหยัง
กับรสชาติของมาม่า พ่อกับมาม่าของมากล่องใส่
อืม มีแต่แนวอยากอยาก
วันนี้นะนะ
นี่ล่ะต้มส้มนี่ล่ะ
เอาไปกินทั้งรถเลยเถอะ
บอกแล้วเราก็นั่งกินข้างนอกนี่แหละ
อิหยังอ่ะ
กินอิ่มแล้วก็จั่งเดินทางต่อ ฟ้าวไปก็บ่มีหม้องหลับหม้องนอนดอกพี่เอ้ย แต่ว่าไคอยู่เราก็ได้นอนแบบเต็มที่อยู่ดอก
กินมาม่าเกาหลีบ่
อิหยังสิเอามาม่ารับมาม่าไปขายติ เปิดร้านบ่
กินเองแหม
มันบ่มีกล่องบ่แบบกล่องมาม่าเกาหลีแหมเอานี่เด้
นี่เพิ่นได้นี่เดะพี่น้อง กะเพราของโปรดเพิ่นน่ะ
ประกล้าศซื้อดอก
เอาน้ำก่อนก่อนอื่นถ้าผมก็บ่อยากกินน้ำหลายเดี๋ยวมันสิปวดเหี่ยว
เอ้า ปวดก็สิเป็นอิหยังปวดก็บอกเพิ่นจอดตั่วเนาะที่เนี่ยกินน้ำหลายหลายตั่วจั่งบ่เจ็บคอ
โอ้ย
อู้ก็เริ่มเจ็บคอแหน่ล่ะ
อันเหี่ยวแต่อยู่สกลพู้นโอ้
ไปหยังสกลพู้นพี่ฝันติ
เพิ่นขี่รถอ้อมแหม
อืม สิซื้อถาดไข่อยู่ดอกคือเป็นอยากอยาก อยากของหวานของหยังอยู่เดะ
โอ้ยเออคนอื่นเห็นมันบ่ได้อยากอายแล้วโอ้ยลืมซื้ออิหยังเนาะพี่ลืมซื้อนม
ขนมเค้กคือเป็นตาแซ่บแท้พี่
อยากกินกับฟันกินนั่นล่ะอยากกินกับฟันกินนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยอยากกินหยังนี่เขาเจ้าให้ซื้อกินโลด
ถ้าฝันแล้วจั่งสิได้กินแม่นบ่
ฟันเอาก็บ่ได้กิน
ฉันมาซื้อ
คันบ่ซื้อ
มันมีแต่แนวอยากอยากแหม
ตาก็กินตั่ว
คันซื้อไปแล้วมันย้านบ่แม่นย้านมันบ่กินเนี่ย ตอนนี้มันอยาก มันซื้อหยังไปมันก็สิแบบว่า แม่น
บักแอปเปิลบ่มีผู้ใดกินนำบ่เนี่ย
หิวหิวนี่ บ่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 
บ่ขยาจะซื้อ
แต่ถามให้หยัง
สาวลำดวนไปไสวะ
ตำรวจอยู่ข้างหน้าแล้ว
โอ้ย บ่ได้
อุ้ยหนัก
ดูข้างหลังนึกดูข้างหลังนึกว่าจะได้
น้ำเอาไปน้ำนะ
น้ำได้แล้ว
ไปบ้าน
ได้แล้วค่ะ
อ้อ อั่น ขนมอันนั้นคือบ่มีวะ อันบักพร้าวนั่นแหม แต่ว่าหาของหวานก่อนนี่ เบาหวานขึ้นแล้ว ลุงสูบปั๊มก็บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย สวย มาม่าเท่านั้นที่ครองโลก
ป้าหอมมาม่าฉันพอกินมาม่า
เบาหวานคือสิขืนแห้งเนาะ
หอม
แน่นอน เออกำลังว่าสิเอาถาดไข่
หอมหอมมาม่า
อยากไปซุอย่างเดี๋ยวนี้
ไม่อยากดู
ใส่กรอบแค่นะหอดอะไรเลย
สาวลำดวนได้หยังมาม่า
ใส่กรอบมาม่า
โอ้ยกินแนวมีประโยชน์แหน่พี่เอ้ย
ขอบคุณค่ะไหน
เอาได้ส่ำเนี่ยเขาคือบ่ซื้อน้ำสิกินน้ำใส
เอา โอ้ยจังเราจะขับมาซื้อไหมค่ะ
เอาคือหลายรอบแท้พี่คือบ่ให้มันเรียบร้อยเที่ยเดียว
หนูลืม ลืมซื้อน้ำนี่แหละ
นั่น
ข้าวสวยของใครคะ
ไปบ่ได้เด้
ขนาดอันจอดแค่คันเดียวได้นี่รถบัส
ปกติเราฮอดแล้ว
โอ้หอดเดียว
ว่าอยู่คือบ่ฮอดไสพอเราตื่นขึ้นปึ๊บอันดับแรกเลยฟ้าวมาจับอัน จี พี เบิ่งว่าตอนนี้เราอยู่ไสหั้นแหม
ตอนนู้นตื่นนะยุคโคราช
โอ้ย คือช้าแท้ว่าบัดว่าถามคุณแม่ขับรถแล้วว่าอั่นเราจอดท่าอีกคันหนึ่งคันหนึ่งพังไปจอดซ่อมช่วยเพิ่นเบิ่งไปเบิ่งมาท่าทีสิซ่อมบ่ไหวเลยมาก่อนเลย เลยพาเรามาก่อน
ขั้นใดเหรอ
คันเสี่ยนนท์บ่
ฮะ
คันของเสี่ยนนท์
บาทวะ
หนึ่งพันห้าร้อย
ร้อยห้าสิบสอง
สองบาทนี่ค่ะ
มีค่ะ
เออ
เอาที่เวียนที่คือ
เนี่ยพี่น้องอาหาร อาหารประจำ คือมาม่าขาดบ่ได้จะว่าล้นย้านบ่อิ่มพี่น้องซื้อเป็นห่อซะอีกต่างหาก ซื้อเป็นห่อซะอีกต่างหาก อืมต้องกิน มีหม้องชาร์จแบตบ่น้อนี่เนาะแบตก็สิเบิดเพราะแบต สิขาดการติดต่อแล้วบัดนี้เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้อง พากันแวะช่วยข้าวช่วยน้ำหิวข้าวหิวน้ำแล้วนะครับพี่น้อง
ข้างมือ
ก็สิพ้อกันมื้อแลง
คือไม่จะได้ไป
มื้ออื่นเออมื้อแลงนี่แหละปานใดอะ มื้อแลงเนาะวันที่ยี่สิบอย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องทำการแสดงอยู่หมอชิตสองเด้อครับเด้อมาให้กำลังใจนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิฝาก
ไปแต่กินแค่ประเทศนี้ นั่งละอยู่มอสิบสองร้องไห้ตาแดงรอเป็นนั่นแต่เออ
พี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีครับ